moomall โฉมใหม่เป็นการเปลี่ยนแปลงแผนการตลาด แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างลงในแอปพลิเคชัน moomall ซึ่งสามารถทำให้ Pacer ของเราเนี่ยสร้างรายได้แล้วก็สร้างทีมได้อย่างง่ายดายมากขึ้นครับ สโลแกนใหม่ของ moomall นะครับก็คือ Unlock Your Dream หรือว่าปลดล็อกความฝันของคุณ ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะมีความฝันนะครับไม่ว่าความฝันจะเล็กหรือความฝันจะใหญ่เนี่ยใครก็ตามที่เข้ามาร่วมเป็นสมาชิกของ moomall คุณสามารถไปถึงความฝันของคุณได้อย่างแน่นอนครับ moomall โฉมใหม่มีฟีเจอร์ต่างๆ มากมายเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น moomall Shop ของเราทำให้ร้านค้าเนี่ยสามารถสร้างออเดอร์ขึ้นมา และลูกค้านะครับไม่ต้องโหลดแอป moomall ก็สามารถจ่ายเงินได้โดยใช้แอปธนาคารของตัวเองครับ ฟังก์ชันต่อมานะครับก็เป็นฟังก์ชันที่จะมีแท็บ Academy นะครับหรือว่าเป็นแท็บการเรียนรู้อยู่ใน moomall แอปพลิเคชันของเราเลย ซึ่งสมาชิกทุกคนนะครับสามารถเข้ามาติดตามข่าวสาร แล้วก็ติดตามแหล่งความรู้ต่างๆ อยู่ในแอปพลิเคชันได้เลยครับ และเราก็ยังมีการจ่ายปันผลแบบใหม่นะครับที่เป็นการเอาแผนการตลาดที่ดีที่สุดมารวมกันเป็นแบบไฮบริดอยู่ใน moomall นะครับซึ่งสามารถทำให้รายได้ของคุณเนี่ยมากขึ้นและยั่งยืนครับ ตอนนี้เราก็มีแบรนด์สินค้าและบริการต่างๆ ชื่อดังมากมายนะครับที่ทยอยรอต่อคิวเข้ามาร่วมเป็น partner กับ moomall เพื่อให้สมาชิกและ Pacer ทุกท่านสามารถจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ แน่นอนครับว่า moomall ของเราเนี่ยเป็นการปฏิวัติวงการอีคอมเมิร์ซเพราะว่านอกจากผู้บริโภคจะสามารถเข้ามาจับจ่ายใช้สอยได้แล้วเนี่ยยังสามารถสร้างรายได้ร่วมกับ moomall ได้อีกด้วยครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ตอนนี้ moomall เรามีระบบการเรียนการสอนที่เปิดให้สมาชิกและ Pacer ทุกท่านเข้ามาเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเพื่อสร้างรายได้ไปกับ moomall ได้ครับ เพียงแค่โหลดแอปพลิเคชัน moomall ถามรหัสแนะนำจากเพื่อนของคุณ ซื้อสินค้าหรือบริการที่คุณถูกใจ สะสมคะแนนให้ครบ 250 MP คุณก็สามารถเป็น Pacer และสร้างรายได้ไปกับ moomall ได้ครับ